สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้ก็ ทำอุปกรณ์ครับ เป็น เหล็ก เขี่ยหญ้าครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ <laughs> จัดทำเองครับ ทำจาก เศษเหล็กครับ ตัดแล้วก็เชื่อมเชื่อมเอา พอได้อยู่นะ นี่ครับ เอาไว้เขี่ยหญ้า แฮงโกล่าแล้วก็ หญ้าทั่วไปครับ อันนี้จะ สั้นหน่อยครับ สั้นกว่า อันแรกที่ผมทำ แต่จะ <laughs> มีความสวยงามแล้วก็คงทนกว่าครับ นี่เป็นตั้งหลังครับ แปลงได้คนเดียวก็แปลงเอาครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ ประหยัดเงินไป ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะเอาไป ตัดหญ้าครับ ให้กินให้งัวควายกินช่วง สงกรานต์ปีใหม่นี่แหละครับ พอได้ครับ พอใจได้ ดีกว่า <laughs> บ่มีครับ งานเชื่อมก็ เชื่อมติดพ่องบ่ติดพ่องครับ พอพอใช้ได้ พอมันหลุดก็พอใจมาจาก เหล็กตัวนี้ครับ ที่เหลือจากการทำต่อรถอีแตนครับ <laughs> ตัดตัดผ่าผ่าครับ เนี่ยไปเลยครับ เอามันใช้งานได้ว่า ตัวนี้ก็ ไปซื้อร้านขายของเก่าครับ ตั้งแต่ ราคาเหล็กยังบ่แพงเลยครับ ตั้งแต่สังกะสีราคาฟุตละสิบสองสิบสามบาทครับ ตอนนี้บ่ได้แล้วครับ ตอนนี้ ฟุตละสามกว่าบาทครับ ขึ้นเร็วขนาด นี่ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เหลือ แต้มซ้ำครับ นี่ แต้มซ้ำตรงกลางนี่ นี่มันหนาๆแน่นๆ นี่ครับ ด้านข้าง ไล่เชื่อมครับ ไล่เชื่อมแล้วเก็บ แต่เหล็กนี่มันจะอ่อนหน่อยครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ ดีกว่าไม้ครับ ไม้มันหัก เหล็กมันบ่หัก งอได้ งอกลับคืนรูปได้ บ่ได้มีเวลาเข้าไปร้านขายของเก่านะครับ สมัยก่อนนี่ซื้อ ซื้อเป็นเหล็ก แบบนี้มานี่น่าจะอยู่ที่กิโลละ สี่ห้าสิบครับ มันน่าจะเกินหกสิบ เพราะว่าไปเตื้อก็ซื้อมาหลายครับ ซื้อมาหลายอย่าง เผื่อมันใช้งานครับ เอาดัดแปลงคนเดียวครับ ประหยัดงบ เครื่องมือในการทำก็ บ่แพงครับ ประเดี๋ยวเครื่องเชื่อมมีหลายหลากหลาย เครื่องเชื่อม อาร์กอน เฮ้ย เชื่อมมิก เชื่อมทูบ มีหมดแล้วครับ ราคาถูกด้วย ก็เลือกใจเอาครับ เดี๋ยวก็จะซ้ำ รอยเชื่อม รอยเชื่อมให้มัน แน่นหนาหน่อยครับ ก็เลยเชื่อม เสร็จแล้วครับ เอา ประมาณนี้แหละ จะต้องเอาน้ำมัน เทราดครับ จุบแข็งครับ เดี๋ยวมันจะอ่อนถ้าตีเชื่อม เดี๋ยวก็ล้างน้ำมันออกครับ ประมาณนี้แหละ เหล็กมันก็แข็งขึ้นอยู่นะ แต่จะดีจะจุ่มครับ เอาละครับ ล้างไว้จนเย็น เดี๋ยวก็จะตัด ส่วนปลายออกครับ ตอนนี้ปล่อยมัน เย็นน้ำสักน้อยหนึ่งก่อน เหล็กก็จะมี ความแข็งแรงขึ้นครับ แล้วก็มาเป็นสนิมแล้ว มันร้อนอยู่ครับ ก็เสร็จงานเชื่อมครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ ต้องไปจ้างเพิ่นครับ เล็กๆน้อยๆ ก็ต้องจ้างครับ สมัยนี้มันอุปกรณ์มี มีขายหลากหลายครับ หาซื้อหาทำเอา เดี๋ยวขออนุญาต ตัดครับ ตัดส่วนปลายออก ให้มันเต้ากัน น่าจะเย็นแล้ว ก็จะ วางถาบประมาณนี้ครับ แล้วก็ไล่ตัด ส่วนเกินครับ แล้วก็จะโก้งดัดนิดหน่อย เวลาเคาะมันง่ายครับ พอไปพอแปลงหญ้าแล้วครับ หญ้ามันยังสั้นอยู่ ก็จะตัดต่ำๆหน่อยครับ ครับ หลังจากตัดเสร็จก็จะได้ ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ครับ จะดามเหล็ก คาดนี้ก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าผมบ่ดามนะครับ อ๋อ ประมาณนี้แหละ อันเก่าก็บ่ได้ดามครับ แต่อันนั้นนี่เชื่อมบ่ดีครับ หลุด แต่นี่เชื่อมแน่นหนาอยู่ แล้วก็งอส่วนกลางนิดน้อยนึงครับ มันจะง่ายต่อการเคลียร์ของเราครับ นี่ยังไม่ได้งอแต่ นี่ครับ ใส่ไม้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็บาก เป็นจ่องเอาไว้ จดเหล็กครับ ไว้ตีเหล็กใส่ นี่ก็จะเชื่อม ตอนนี้ <laughs> บ่เชื่อมดีกว่าเนาะ ปิดเครื่องเชื่อมไปแล้ว บ่เชื่อมแล้ว เดี๋ยวผมจะบากฝั่งนี้ครับ บากเป็นหอย เป็นบากเป็นหูครับ หมอกเป็นจ่องสำหรับเหล็ก ตีลงไปครับ จดลงไป เสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาจากเหล็ก สามส่วนครับ สามชิ้น ส่วนที่หนึ่ง ก็คือ ตรง เกี่ยวไซไม้นี่ครับ จ่องไซไม้นี่ บ่ฮู้เป็นห้องว่าหยัง นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวยึดครับ ตัวไซไม้นี่ครับ ตัว เหล็กเขี่ยหญ้า อันเก่าผมก็แปลงประมาณนี้นะครับ ก็ใจจนถึงทุกวันนี้ละ ผ่านไป สองสาม ปีแล้วครับ ถ้าเชื่อมดีๆมันมีการรุดครับ เหล็กก็มาเป็นสนิมนะ ใช้เสร็จก็เก็บไว้ในห้องครับ ไม่ต้องไปซื้อครับ เสียตังก็ น่าจะเป็นร้อยอยู่นะ เฉพาะเหล็กเขี่ยหญ้าครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปพอตอนใช้งานจริงครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้าอยู่ ไปมาติดตามกันในคลิปต่อไปครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ